ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเนื้อหาของ LUNA หรือ TERRA Classic ด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะ ขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ LUNA Classic ดอก 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วันนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาสมัครได้นะครับสำหรับกระดาน Bitget นะเราก็ ส่วนของ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำเหลืออีกหนึ่งที่สุดท้ายนะครับสำหรับเดือนนี้ก็จะล็อกไว้สำหรับคนสุดท้ายที่จะเข้ามาก็คือใครอยากจะเรียนเดือนนี้ นะครับ ผมจะมีเวลาว่างสำหรับอีกหนึ่งคนเท่านั้น สนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ นะครับ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เอาแหละนะครับ เรามาสู่เนื้อหาข่าวของ LUNA Classic ตอนนี้ ราคาก็อยู่ที่ 0.03 ตัว 1,391 นะ ตรงนี้มันเกินเป้าหรือเปล่า นะ เนื่องจากว่าราคาจะต้องทะลุให้ได้คือ 0.03 ตัว 58 นะครับ โดยคาดว่าจะทะลุถึง 0.02 ตัว 98584 นะครับ และ 0.02 ตัว 139122 นะครับ ก็ต้องทะลุแนวต้านพวกนี้ให้ได้ และอาจจะพุ่งมากกว่า 900% ดูที่ Bitcoin นะครับ วันนี้ผมได้ฟัง นักวิชาการคนหนึ่งนะครับ หรือนักธุรกิจก็วิเคราะห์เหมือนกันว่าปีนี้ Bitcoin เนี่ยอาจจะไปถึง 800,000 ดอลนะ 300,000 ผมก็ดีใจแล้ว แต่ถ้าเกิด 800,000 ก็แฮปปี้เลย เหรียญมีมอะไรที่ถือ เตรียมตัวเลยนะครับ ที่จะขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึง LUNA Classic ด้วย นะ ขึ้นได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ไม่มีปัญหาเราก็ไปเล่นเหรียญอื่นก่อนก็ได้ ถ้าเกิด ไม่มั่นใจใน LUNA Classic ผมก็ย้ำว่าประมาณนี้นะครับว่า เผื่อไว้หน่อยนะครับ กระจายความเสี่ยงไว้ด้วยนะ ฉะนั้นตอนนี้เรื่องอัตราเงินทุนผันผวนระหว่าง 0.03% ถึง 0.02% อันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์กับการเคลื่อนไหวของราคา ในอดีตของ LUNA Classic มักจะทะลุเป้าหมายราคาหลายรายการนะครับ ซึ่ง ความคาดหวัง ในการไล่อีกระดับหนึ่ง เขาบอกว่ามีรายงานว่า LUNA Classic เนี่ยแสดงสัญญาณของการเตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวขาขึ้น เนื่องจาก ราคาเนี่ย เขาบ่งชี้ว่าอาจจะพุ่งทะลุที่ 5,800 ได้ นะ แล้วก็มีศักยภาพที่สูงกว่านั้น น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ตอนนี้แค่โดนกักราคาเท่านั้นเอง การทะลุในอดีตเป็นผลจากระดับราคา หลักนะครับ การปะทุครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของ LUNA Classic ส่งผลให้ราคาโทเค็นทะลุเป้าหมายหลายรายการ โทเค็นก็บรรลุเป้าหมายนะ ที่สำคัญ นะครับ อย่างน้อย 3 ช่วงนะครับ และแนวโน้มในประวัติศาสตร์เนี่ยเกินความคาดหมาย ได้ดึงความสนใจไปไว้ที่ปัจจุบัน หาก LUNA Classic ทำซ้ำประสิทธิภาพนี้อาจจะเกิดกำไรมากพอสมควร นะ มาดูเรื่องของกราฟของคุณเจวอนมาร์คนะครับ อันนี้เขาวิเคราะห์บน SpaceX Express นะครับ ก็เผยเห็นว่าการทะลุในอดีตของ LUNA Classic เป้าหมายหลายประการรวมถึง 0.02 ตัว 9,858 ดอลลาร์ และ 0.02 ตัว 139,122 ดอลลาร์ ที่มาจาก J. Won Mark นะครับ ฉะนั้น จาก 1,392 ถึง 0.02 ตัว 9,885 ได้นะครับ 9,858 ได้นะครับ ฉะนั้นแนวต้านสำคัญคือ 0.03 ตัว 5,800 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็หมายถึงการเพิ่มขึ้นถึง 900% นะ ก็เพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าด้วยกัน ก็เตรียมละกันนะครับ อย่างน้อยคุณ ถ้ามีไม่เยอะ เก็บสะสมให้ได้สัก 4 ล้านเนาะ 3 ล้าน 4 ล้าน นะครับ ตามข้อมูลของ CoinGlass อัตราการจัดหาเงินทุนของ LUNA Classic นะครับ และการบันทึกความผันผวนค่าเป็นบวกลบ โดยแตะระดับสูงสุดที่ 0.03% ลดลงต่ำกว่า 0.02% ราคา LUNA Classic มีความสัมพันธ์กับความผันผวนเหล่านี้นะ แสดงการเคลื่อนตัวนะครับในเดือนพฤศจิกายน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนแล้ว และทรงตัวอยู่ที่ประมาณ 1,300 ดังนั้นเราก็มาดูนะครับว่าราคา LUNA Classic เนี่ย ในอนาคตจะขึ้นไปเท่าไหร่ มาดูในส่วนของข่าวเศรษฐกิจด้วยกันนะครับ เมื่อประมาณวันพุธมีตัวเลข PPI นะครับ ผลประกาศคือ ดัชนีราคาผู้ผลิต นะครับ อันนี้รายเดือนประกาศที่ 0.2 คาดที่ 0.2 นะครับ แล้วก่อนหน้าคือ 0.3 ก็คือเท่ากัน นะ ดัชนีราคาผู้ผลิต พื้นฐานปีต่อปีประกาศที่ 3.4 คาดการณ์ที่ 3.2 ก่อนหน้า 3.1 นะครับ ก็ออกมาดีเลยทำให้ Bitcoin เกิดการตกเล็กน้อย ดัชนีราคาผู้ผลิตรายเดือนประกาศ 0.4 คาดการณ์ 0.2 ก่อนหน้า 0.2 แล้วดัชนีราคาผู้ผลิตรายปีประกาศ 3.0 ถึงการคาดการณ์ที่ 2.6% ถึง 2.4% ก่อนหน้านะครับ ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้แหละ การยื่นสวัสดิการการว่างงานนะครับ ประกาศที่ 242,000 รายนะครับ คาดการณ์ที่ 221,000 ราย แล้วก็รายก่อนหน้าก็ประมาณ 224,000 ราย ก็ไม่ได้เยอะกว่ากันเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เยอะเราก็ทำให้ ดอลลาร์แข็งค่าในระยะสั้น การล้มละลายของ FTX จะมีผลต่อเหรียญ Altcoin ตัวไหนนะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของ Alameda Research เขาบอกอาจจะมีการขายเหรียญ Altcoin เนี่ยหลายตัวด้วยกัน นะครับ Alameda Research ที่เลิกกิจการได้โอนโทเค็น FTT จำนวน 3.36 ล้านโทเค็นมูลค่าประมาณ 11 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ไปยัง Binance ตามข้อมูลของ ตัวของบล็อกเชนนะครับ จากนั้นที่อยู่ Binance ดังกล่าวก็เชื่อมโยงกับกระเป๋าเงินบริษัทนะครับ ที่ชื่อว่า Mirana Venture นะครับ เมื่อพิจารณาถึงข้อมูลเนี่ยบนเครือข่ายในอดีต ดูเหมือนว่า Alameda Research เนี่ยเคยส่งโทเค็น FTT ไปยังกระเป๋าเงินของ Manta Treasure นะครับ ที่แปลว่าสมบัตินะเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ และจากนั้นจึงย้ายกระเป๋าเงินMultisig ของ FTX เมื่อประมาณ1ปีที่แล้ว ที่น่าสนใจคือ FTT เนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิตอลของบริษัท FTX นะครับที่ล้มละลายนะครับแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นกว่า 50% ในเดือนที่แล้ว ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย FTX ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการชำระหนี้ปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ก็คือขั้นตอนสู่การล้มละลาย มูลค่าของ FTT ก็ถูกบริษัทชำระบัญชี และประสบกับความผันผวนอย่างมากนะครับ และจึงควรระมัดระวังเรื่องของราคา ของโทเค็นที่เพิ่มขึ้นระดับสูงสุดตลอดกาลคือ 85 ดอลลาร์เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ปัจจุบันซื้อขายต่ำระดับกว่า 96% อยู่ที่ 3 ดอลลาร์นั่นเอง นะครับUniswap Lab ตอนนี้นะครับ ทางบริษัทนี้เขาก็ได้ร่วมกับ Binance Pay นะครับ ก็เป็นตัวเลือกของ OnRamp นะเขาก็ได้แชร์ข้อมูลสำคัญนะครับ เพราะ Uniswap เนี่ยเป็นฝั่งของ Ethereum ก็จะมีการรวมระหว่าง Binance Pay Trooper นะครับ กับ Alchemy Pay เนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ ดังนั้น Alchemy Pay ก็จะเป็นการอัปเกรดนะ ผมเชื่อว่าเหรียญ ACS หรือ Alchemy Pay เนี่ยในเครือข่ายเนี่ยน่าจะไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวของ Uni ก็จะเป็นจักรวาลเดียวกัน ฉะนั้นอันนี้เป็นการโพสต์จาก Uniswap Lab วันที่ 11 ธันวาคมปี 2024 นะครับ ตอนนี้Wallet Phantom นะในหลักสูตรเหรียญต้นน้ำก็จะสอนเหมือนกันสำหรับเหรียญไอ้ Wallet Phantom ก็จะใช้ในฝั่งของ Solana นะครับ ตอนนี้สามารถที่จะเล่นเหรียญ Moonshot ได้ นะครับ เป็นโทเค็นมีมใน Pump.fun คือสามารถที่จะ swap ได้ที่ Pump.fun แล้วก็สามารถที่จะ Swap ได้ที่ Phantom เลยนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี้ยเขา list อยู่ใน Phantom แล้วส่วนใหญ่เหรียญ Solana เนี่ย ถ้าเกิดจะ list จะ swap อะไรอ่ะที่เหรียญที่ wallet Phantom เนี่ย จะสะดวกที่สุดนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไป swap ได้ อันนี้มาจาก Phantom วันที่ 11 ธันวาคมปี 2024 นะครับ อ่ะ ต่อมา ETF ของฮ่องกงนะ ก็เงินไหลเข้าสุทธิที่ 6.3 พันล้านดอลลาร์นะครับ รายงานในไตรมาสที่ 3 ของ SFC คือหน่วยงานกำกับดูแลของฮ่องกงนั่นแหละ คล้ายๆกับ SEC นะครับ ก็เผยแพร่ในประจำไตรมาสที่ 3 นะ ก็เพิ่มขึ้นประมาณ 34%นะครับ เงินไหลเข้านะ โดยประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin Luna Classic นะครับ เราก็ตัวของ Solana นะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนและการลงทุนมีความเสี่ยง และสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะมอนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ